他也能给我打语音。你给我打棒子出来了。上次是你给我发视频嘛？你让我穿一次。这么好意思？嗯。啥情况？两个相册，我衣服穿上。我知道。上医科大，我我在医科大大院。过来我那得有的子。不是。不是。我子一块。操他妈的！那个是胶子。俺给我子。那个。 ใช,ช่包，笼ก小笼包，ช笼包，火烧，火烧的哟，火烧。哦。哦 <laughs>。โฮโฮพี่รู้ไหมถ้าเกดกินแป้งนี้แล้วเกดจะนอนหลับภายในไม่ถึงสองชั่วโมงเกดจะหลับวันนั้นเกกินเกี๊ยวเข้าไปห้าหกตัว<อ>เกดถ้ททำงานไม่ได้เกดหลับทั้งวันเลยตลอดบ่ายเลยด้วยความที่ไม่กินแปง้งจ้ะเลคะแต่นานกินก็จะนี่ อือคือเู้าหน้าทีเกู้าัยฮเกู้ภัยเหรอไว่ทำเห้นาาขเขาเสียเลยฮะน่าจะนิ่มดีนะการนวด <laughs> <laughs> การนวดแป้งน่าจะนิ่มเนี้ย

ฮะอ๋อกับกงซีกับแต่งงานกอ๋อ oh กับกงตัวก็ม şey> ีกันอ mm ๋อจากเมื่อกี้มันก็กลายมาเป็นแป้งในกระทะตรงนี้นะคะโอ้โหีการจีนเดี๋ยวเราก็จะมาตรงนี้อืมฉันมาคนจีนที่โรงงานกินเวกั ไม่ค่อยได้กินข้าวกันเท่าไหร่หรอข้าวกินน้อยแต่สมาก็ขาทำเป็นแบบนี้ซาลาเปาเป็นแป้งเป็นอะไรแบบนี้กินมีนไส้แล้วก็ไปกินที่โรงงานตอนเกศเห็นตอนทักเที่ยงกินข้าวเที่ยงเขาจะทำพวกซาลาเปาหรือทําอะไรพวกนี้แบบนี้แ,บบแหละไปกินที่โรงงานน้อยที่จะเห็นเขาห่อข้าวไปจะเป็นแป้งพวกนี้หรือแล้วก็เส้นหมี่นะคะวันนี้วันนี้มาเที่ยวข้องเพื่อนคนจีนที่โรงงานนะคะสวัสดีค่ะ รสชาติยังดีดูสิคะรี่โตรอีกคนมดเตี๋ยอีกคนมาเตี๋ยเรามาลองนะคะพี่ลุงเข้ากล้องหน่อยพี่ลุงบอกไม่เอาเข้ากล้องหน่อยเอ๊ะไอ้เป็นไรเดี๋ยวไปลง YouTube やります大丈夫 <laughs> 私のチャンネルうんうんあらや、うんは YouTube で <laughs> YouTube で <laughs> なんで恥ずかしいじゃじゃじゃこれなんて言うの ฟู่ด๊อกฟู่ด๊อกฟู่ด๊อกอืมฟ่ด๊อกตนี้ล่ะตุ่นั่ลุ่นี่ล่ะตุ่นี่ล่ะตุนนี่่ะตุ่นี่ล่ะตุ่นีล่ตุ่ี่่นค่ล่ะตุ่นี่ล่าตุ่นี่ะตุ่นี่ล้ะตุ่นี่ล่ะตุ่นี่ล่ะตุ่นี่ะ่นี่มัะนะตุ่นี่ะไ่นี่ะตุ่ี่มันตุนี่ล่ะตนี่ล่ะตุ่นี่ล่ะตุ่นี่ล่ะตนี่คือตุ่นี่คือุนี่ล่ี่มัน พีมั o ชีโนอพีมัคี่พีมัあるじゃีโไม่ดูรีแดงชิลี่ีมันะาพีมอ้ออ้ไ้หพนพีมพีมพีมนเอสงยากองเยอะใงซุปเนี่ก๋เคยกินที่จีนตอนไปที่ยี่จีนพเย็นหรอพีมอืมมันคล้ายเหมือนเย็นแต่มันใส่อันเนี้ยใส่เขาเรียกอะไรนะ บ้านเราเขาเรียกอะไรแป้งมันนะเออน่แป้งมันมาได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาเที่ยวบ้านคนจีนนะคะพี่ดุงเอาอะไรเอาันนีแล้วก็ทิชชู่เอาทิชชู่โอ้เยอะเลยเกี๊ยวอืมเนื้ออ